สิ่งที่ต้องจับตามองอันนี้อยากให้ชวนดูนิดหนึ่งนะฮะเรื่องของนายกญี่ปุ่นนะอิชิบะนะจะเข้าพบนะคุณโดนัลด์ทรัมป์นะที่กรุงวอชิงตันนะฮะสัปดาห์นี้มีอะไรหลายเรื่องที่น่าสนใจ นายกแพทองธารไปเจอสีจิ้นผิงนะเดี๋ยวรอดูอัปเดตแล้วกันว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับประเทศไทยเราบ้างนะฮะแต่ถ้าเทียบกับตลาดโลกแล้วเนี่ยประเทศเราค่อนข้างเล็กนะฮะอาจจะไม่ได้รับความสนใจอะไรมากมายนะครับแต่เราอยู่ประเทศนี้เนาะเราก็ต้องสนใจ <laughs> นะJapanese Prime Minister นะครับเรามาดูนี่เนี่ยอิชิบะนะครับตอนนี้ arrive Washington แล้วนะครับ on Thursday นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการพบกับคุณโดนัลด์ทรัมป์นะ the following day สิ่งที่มันน่าสนใจคือผู้นำญี่ปุ่นเจอกับผู้นำอเมริกา มันสำคัญกว่าที่ทุกคนคิดเยอะมากมายนะฮะ หลายคนบอกมันสำคัญไงพี่ก็แค่ญี่ปุ่นเจออเมริกานะฮะสำคัญเด้นะฮะมันจะไม่สำคัญได้โดยเฉพาะยิ่งมาพบกันตอนเวลานี้ที่มันมีเรื่องปุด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 นะฮะโดนัลด์ทรัมป์กำลังมีเรื่องกับเขาไปทั่วนะครับ คุณคิดดูว่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเจออิชิบะนะฮะความรู้สึกแรกที่อยากจะต้องทำก็คืออะไร คืออิชิบะเนี่ยต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วด้วยทัศนะของเขาเนี่ยต้องถูกบังคับนะให้ต้องชอบไม่ชอบไม่รู้นะแต่ว่าต้องอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้ แต่ว่าคุณโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยจะ force นะให้อิชิบะและให้ญี่ปุ่นเนี่ยมาอยู่ข้างตัวเองหรือเปล่า ในการช่วยจัดการจีนหรือช่วยจัดการอะไรบางอย่างนะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆนะฮะโดยเฉพาะยิ่งเรื่องพวกคลองปานามาเรื่องของจุดยืนต่างๆนะครับ 5 เรื่องครับที่นิเคเอเชียสรุปออกมาเป็น 5 เรื่องที่จะต้องดีลกับโดนัลด์ทรัมป์ให้ได้ที่อิชิบะจะต้องไม่พลาดนะครับ อย่างแรกที่ต้องติดตามคือเรื่อง chemistry โอ้ยตายตายนะฮะนิเคเอเชียวิเคราะห์เรื่อง chemistry หรือเคมีตรงกันหรือเปล่า โอ้ มีอย่างนี้ด้วยนะฮะ ดูจากรายงานเนี่ยจากสำนักข่าวหลายๆที่เนี่ยเขาก็บอกเลยว่าดูจาก personality เนี่ยก็ไม่มีใคร expect นะว่าทั้งอิชิบะกับทางทรัมป์เนี่ยจะเคมีตรงกันนะเพราะว่ามันคนนึงก็อาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องคนนึงก็พูดภาษาอังกฤษแบบบ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเคมีตรงกันลำบากสไตล์การบริหารก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าในนี้ตลกดีนะเขียนไว้ว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทางอิชิบะก็จะต้องดีกับโดนัลด์ทรัมป์นะฮะเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะฮะเพราะว่าจุดยืนมัน support นะฮะต้องยังไงจะดีไม่ดีก็ต้องบอกโดนัลด์ทรัมป์ great นะฮะดีเสมอนะต้องเป็นออกไปประมาณนั้นแต่โดนัลด์ทรัมป์จะยังไงก็ไม่แน่ใจนะฮะอันนี้ประเด็นที่หนึ่งที่สื่อญี่ปุ่นวิเคราะห์นะฮะ อันที่2นะครับนี่ฮะ ประเด็นเรื่องจีนนี่พูดยังไม่ทันขาดคำประเด็นเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะโดนกดดันหรือเปล่านะจากทางสหรัฐอเมริกาให้ญี่ปุ่นเนี่ย หันมาเข้าข้างสหรัฐอเมริกามากขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยจัดการจีนนะฮะก็ว่ากันไปเนื่องจากมีการขึ้นภาษีไปแล้วดูจีนจะไม่สนใจนะให้ญี่ปุ่นช่วยเล่นอีกบทบาทหนึ่งนะให้มัน tough มากขึ้นนะฮะแลกกับอะไรบางอย่างที่ญี่ปุ่นจะต้องได้ไปนะฮะอันนี้น่าสนใจอีกเช่นกันนะครับนอกเหนือจากนี้ครับมีเรื่องของ Alliance Management นะฮะอันเนี้ยน่าสนใจประเด็นเนี้ยคือประเด็นที่อาจจะต้องมีการหารือนะครับเรื่องของทหารนะครับเพราะว่ามันมีการส่งทหารเนี่ยสหรัฐอเมริกามาประจำเนี่ยเห็นไหม host 54,000 นายนะครับปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยญี่ปุ่นไม่ต้องออกตังค์นะฮะก็สมัยโจไบเดนเนี่ยแกสนิทนะแกก็ จัดการงบประมาณโน่นนี่หั่นให้แกเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับแต่ว่าล่าสุดเนี่ยดูเหมือนนะครับมีการเสนอจากคุณจอห์นโบตันนะบอกว่าถ้าอยากจะให้ทหารอเมริกันเนี่ยมัน ช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็ต้องจ่ายตังค์นะ ญี่ปุ่นอาจจะต้องจ่ายเงินนะฮะถึง8 billion นะฮะ 8,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะครับเพื่อทหารอเมริกันจะได้อยู่ตรงนั้นนะอาจจะคุ้มครองหรืออะไรก็ว่าไปนะครับก็เริ่มมีการเก็บตังค์แล้วอะนะครับตอนนี้ทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองกันหมดแล้วนะในมุมของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะฮะน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งนะนี่คือเรื่องของ Nippon Steel นะครับอาจจะต้องมีการหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมานะที่จะไป take over US Steel นะครับ Nippon Steel ไป take over US Steel แต่เชื่อว่าไม่ง่ายเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ก็มีการพูดไปแล้วนะบอกว่า ไม่ค่อยเห็นด้วยนะแบบเดียวกับที่โจไบเดนพูดนะครับงั้นจุดลงเอยของ Nippon Steel ครับจะลงเอยแบบ TikTok หรือเปล่านะฮะก็คือครึ่งๆนะฮะผมคาดว่าน่าจะเป็น solution นั้นนะคือนิปปอนอาจจะเข้าไปได้แค่ครึ่งเดียวและอีกครึ่งหนึ่งอ่ะเป็นคนอเมริกันมาถือเอาไว้นะฮะอะไรประมาณนี้นะฮะเพราะว่าดูเหมือนแกจะชอบสูตรนี้มากกว่านั้นแบบเดียวกับ TikTok นะจะต้องถูก solve problem หรือเปล่านะฮะสำหรับ Nippon Steel นะครับสุดท้ายครับนี่คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆนะฮะเขามีการวิเคราะห์ถึงเรื่องของ rule based นะฮะ rule based international order นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยในสมัยของนายกทั้งไม่ว่าจะเป็นชินโซอาเบะนะฮะคุณซูกะนะฮะคุณฟูมิโอคิชิดะนะฮะก็ดำเนินนโยบายนี้มาตลอดโดยการใช้คำว่า rule based international order หลายคนบอกมันคืออะไรวะนะฮะเอาแบบง่ายๆเลยแล้วกันมันคือออเดอร์หนึ่งนะครับที่ญี่ปุ่นใช้มาโดยตลอดในการดีลกับจีนนะครับพูดง่ายๆตราบใดที่จีนเนี่ยเขาบอกว่าในระบุออเดอร์เนี้ยมันบอกว่าJapan นะ would be open to cooperating with China นะครับญี่ปุ่นเนี่ยสามารถให้ความร่วมมือกับจีนได้ only นะ only เห็นไหมขีดเส้นใต้ only if Beijing นะฮะ would abide or accepting international rules นะก็หมายความว่าตราบใดที่ Beijing หรือที่จีนเนี่ยปฏิบัติตามกฎ international rule อ๋อนะครับมันก็เลยเป็น excuse หนึ่งที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยสามารถมีความสัมพันธ์ได้ทั้งจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาไปพร้อมๆกันนะฮะทีนี้คำถามนักวิเคราะห์ก็เลยบอกว่า แต่ว่าวันนี้มันเป็นโดนัลด์ทรัมป์ไงแล้วก็ไม่รู้ไงว่าไอ้ execute เนี่ยไอ้ rule based international order เนี่ยจะยังจะใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้าโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าไม่ เธอจะต้องมาอยู่ข้างฉันเท่านั้นถ้าเธอไม่อยู่ข้างฉันก็มีแต่ฉันกับเขาคุณเลือกมาสักทางเหยียบอย่างนี้ไม่ได้มันจะเกิดความยากลำบากของญี่ปุ่นมากๆนะแล้วก็นี่คือจุด ค่อนข้างสำคัญนะพอไปเยือนโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงแบบนี้เนี่ยผมฝ่ายมีเรื่องให้ช่วยเยอะเลยนะสำหรับคุณอิชิบะนะฮะก็ หนักใจแทนนักวิเคราะห์ที่ญี่ปุ่นหลายคนนะบอกว่าบางเรื่องก็ไม่ควรไปพูดถึงเลยนะอย่างรู้สึก Nippon Steel เนี่ยบอกว่าไม่ควรไปพูดถึงเลยเพราะว่าพูดแล้วเดี๋ยวจะเข้าตัวนะฮะไม่ต้อง mention เลยก็จะดีที่สุดนะฮะแม้แต่พิมพ์ออกสื่อแบบนี้ก็ได้ยินกันหมดแล้ว <laughs> นะโอเคตามนี้แหละนะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับญี่ปุ่นนะที่จะเจอสหรัฐอเมริกาน่าสนใจ